เอาท่านั้นมาอีกแล้ว
โอ้โหมา
ท่านี้มาอีกแล้ว
อ่าไหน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 ท่าใหม่อ่ะท่าท่าใหม่อ่าท่าใหม่นี่นี่นี่ท่าใหม่เขาเลย
ชอบท่านี้ นี่ นี่ ชอบกราบเหมือนเหมือนกราบพระ
อ่าท่าใหม่ท่าใหม่อ่ะ
สาธุจ้า
อากาบ วันทาอัญชลีอภิวาทอ่า
เฮ้ยระวังหัว
วันทาอัญชลีอภิวาท วันทาอัญชลี อภิวาท โอเค วันทาอัญชลีอภิวาทเออเป็นเด็กดีแต่น้อยเรียนลูกกู วันทาอัญชลีอภิวาทอ่ะไปลูกเหมือนเดิมเหมือนเดิมไป อ่ะไป ถ้าเราอะถ้าเราอะอ่ะวันทาอัญชลี อภิวาท โอเค เธอจะสารภาพบาปกับพระเยซูหรือไงเนี่ย
นี่นี่เอาแก
อ๋อสารภาพบาปวันนี้ผิดเยอะ วันนี้ผิดอ่ะวันทาอัญชลีอภิวาท วันทา อัญชลีอภิวาท อภิวาท ทำได้ด้วย มันเก่งจริงเลยเนี่ยไอ้ตูน ไม่เอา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  พอเลือดออกแล้วเนี่ย วันทาก่อนอ่ะวันทาก่อนวันทาอัญชลีอภิวาท วันทาอัญชลีอภิวาท อ่ะวันทาก่อนวันทาอัญชลีอภิวาท เออ โอเค เมื่อไหร่จะนอนเนี่ยอ่ะ วันทาก่อนวันทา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 อัญชลีอภิวาทไปดีมากโอเคโอเค วันทาอัญชลีอภิวาท เก่งเก่งเก่งวันนี้ครูมาหาหนูเต็มไปหมดเลยเนี่ย วันนี้หลับสบายเลยครูมาเข้าฝันวันทาอัญชลีอภิวาท โอเค